ดีพี่น้อง สบายดีป้าลุง ตอนนี้น้องมันมาเห็ด เป็นตาเต็ม เต็มอยู่
<laughs> กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง นี่ๆ เหยียบแล้ว สบายดี เอาอาป้าลุง สบายดีเบิดสุหม่องสุบ่อน สบายดีเบิดสุผู้สุคนพี่น้อง หลังจากที่แล้วไฮ่แล้วนา แล้วก็พาน้องเบิ้ลเข้าป่าหาเห็ดอีกแล้ว อุ้ย น้องเบิ้ลเหยียบแล้ว เห็ดก่อพี่น้อง เฮาก็เก็บมาแน่เลยพี่น้อง หลายได้เติบเลย นี่ๆๆ มาเก็บ เต็มเลย แดงหุ่งเลย
เห็ดแดง
เดี๋ยว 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 โอ้โห นี่พี่น้อง
นี่แม่
นี่ เดี๋ยวให้น้องเบิ้ลเป็นคนเก็บ เฮาเป็นคนถือคุ ผู้ เต็มไปเบิดเลย เอาเก็บไปเถอะนะลูก นี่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  นี่นี่นี่ อุ้ย เห็ดหลายอีหลีพี่น้อง ทีแรกว่าสิบ่มาเลย จนบานบ่ได้
ดูแม่
ใส่คุ โอ้โห โอ้โห
อันนี้เหรอ อายุ
มันเปื่อยแล้ว
อันนี้
มากับน้องเบิ้ลสองคนพี่น้องเอ้ย ผู้ งามมาเลย เอาเก็บเอาลูก
นี่ เอา
ป๊าด สิเต็มคุบัดนี้แล้ว <laughs> เหยียบนำพี่น้องเอ้ย น้องเบิ้ลบ่เห็น
เบิ้ลบ่เหยียบ
เห็ดเต็มเลยพี่น้อง เดี๋ยว
เต็มเลย
โอ้โห โอ้โห ป๊าด เต็ม อย่าเพิ่งไป อย่าเพิ่งไป เก็บทางนี้ก่อน ทั้งจุ่มทั้งบานเลยพี่น้องเอ้ย
ใครแน่น้องเบิ้ลบ่ทันได้เหยียบ จิ้วจิ้ว
ดอกจิ๋วจิ๋ว เบิ่งออกดูบักหล่า อย่าบังเลยติ
<laughs>
มีแต่ดอกงามๆ มีแต่ดอกงามๆ เก็บใบตองออกพอ อื้อหือ มาสองคนแม่ลูกพี่น้องเอ้ย มึงเลยพี่น้อง เห็ด มาสองคนแม่ลูก แต่เฮาบ่ได้ถือขากล้องมานำพี่น้อง เห็ดเต็มเลยพี่น้อง เห็ดเต็มเลย
เอ้ย
แต่งามๆ พี่น้อง
ก็มันสิจำ
ฮ้อนเด้
ก็มันสิจำขู่เด้อ
นี่พี่น้อง เก็บแป๊บเดียว อย่าเพิ่ง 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 อย่าเพิ่งไป มันสิเหยียบ <laughs> ป๊าดติ บ่คิดบ่ฝันเลยว่าสิเห็ดสิออกหลายปานนี้เนาะ พานเห็ดปลูกเห็ดเลยพี่น้องเอ้ย งามหมดเลย ใส่ละ อย่าเพิ่งไปทางนั้นยังวะ <laughs> พี่ๆ มาเก็บทางพี่ก่อน
เอาแม่
เดี๋ยวกูมา เห็ดสมงามแท้
มีแต่ดอกสวยๆ
มีแต่ดอกสวยๆเลย
แต่ดอก
กำลังบานเลยพี่น้อง
แดง
แดงๆ พู้น ทางพู้น เดี๋ยวมาทางพี้ก่อน เดี๋ยว นี่ นี่ บักหล้าเขี่ยไปนี่ นี่ นี่ บักหล้าบ่เห็น บักหล้าเตะมันบ่ใช่ พู้น
บักหล้าเขี่ย
งามเลย เห็นอยู่นะ ในมือ หั่น แต่ดอกงามๆ มีแต่เห็ดทั้งนั้นเลยนี่ แถวใบตอง อย่าเพิ่งไปทางนั้น ยังว่ามาเก็บแถวนี้ก่อน เก็บนำกันนี่ เห็ด เอาเก็บได้ไหม
ตัวนี้ก็เอา
นี่ ใบตองน่ะ นี่ เออ เห็ดหลายจนบ่จักดอกเก็บ เดี๋ยวอย่าเพิ่งไป บักหล้าอย่าเพิ่งไป อีแม่เก็บแถวนี้ก่อน มาเด้อพี่น้อง มุดจอมาเก็บกับน้องเบิ้ล ใผที่เข้ามาเบิ่งคลิปเฮาก็อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนำเด้อพี่น้อง พี่ๆๆ มาเก็บทางพี้ก่อน เดี๋ยว เดี๋ยว อย่าเพิ่งไปเอามัน มาเอาทางพี้ก่อน <laughs> เก็บเห็ดสองคนพี่น้องเอ้ย มุดจอเข้ามาเก็บนำน้องเบิ้ลเลย พี้ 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 เต็มอยู่แถวใน
เต็มอยู่แถวใน
พี่บักหล้ามาเว้นมาทางหลังนี่แม่
เว้นมาทางนี้แม่
โอ้โห โอ้โห เห็ดเห็นบ่ นั่น
เห็น เห็น
เก็บเอา
เห็ดบานจังคืน
เห็ดบานจังคืน เอา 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 เอา
มา น้องใหม่จะมาเก็บเอานี่
นี่เด้
เก็บเอานี่
มา ปาดติ เห็ดพี่น้องเห็ด <laughs> เบิ่งแน่ น้องเบิ้ลเตะมันบ่จะ เปลี่ยนท้องแต่แง่งอยู่ ปาดพี่น้องเอ้ย มันเป็นหมู่ปานเห็ดปวกเด้
เห็ดบ่อึด
บักหล้า บักหล้าอัน ผู้ ผู้
ผู้
เดี๋ยว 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 บักหล้าอย่าไปก่อนแม่ บักหล้าไปแล้วบักหล้าเตะเห็ด <laughs> บักหล้าเตะเห็ด ปาดพี่น้อง เดี๋ยวนี่ในหว่างตีนบักหล้านี่ก็มี หั่นเด้
ให้ได้กะให้ได้นี่
สวยๆ ทั้งนั้น เบิ่ง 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 ข้างๆ พี่ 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 เดี๋ยวเอาข้างนี้ก่อน เอาก่อน
พ่อ พ่อ นี่นะ ก็มี
ดอกน้อยก็มี พู้น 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 เอา เอา เก็บเอา
เอามา เอามา เอาคุมา หามันก่อน หามันก่อน
นั่นเด้นะ สองแม่ลูกพี่น้องเอ้ย สองแม่ลูกหมาน สองแม่ลูกหมานซะเหลือเกิน ป๊าดติ ปาด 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 เห็ด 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 มีแต่พอดีแกงแซ่บ พอดีนึ่งแซ่บเลยเด้พี่น้อง เอาเก็บเอามาใส่
บักตะกี้ พวกนี้ตลกสวย
ตลกสวย
งามๆ เอ้ย อันนี้ดอก อันนี้ก้านหัก แม่กะ
เอาโลด เอาโลด
กะเลย กะเลยเนาะ
ผู้ดอกหนึ่ง เอาเก็บเร็ว ยุงก็พอยุง
ดอกนี้เนาะ ดอกหนาวเห็นแต่เฮิง
นี่ดอกนี้ก็มี
เออ
ป๊าด พี่น้องเก็บแป๊บเดียว
เต็มเด้
สิเต็มคุเลย ยังทันระเบิดเด้นี่ นี่ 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 ดอกน้อยๆ ค่ะ
ทำไม
นี่ไง เอามา มาใส่ เดี๋ยวอยู่ในป่านี่ก็ยังสิมีอยู่บ่ฮู้ เดี๋ยวมาเก็บทางพี้ก่อน พี่ๆ เฮาเว้นมาทางพี้ เดี๋ยวมันสิเหยียบ เว้นมา เว้นมาเข้าข้างนี้ เว้นมาข้างนี้ เบิ่งแน่น เอาเก็บ เก็บ
เขาว่าหลายดอกอยู่
โอ้
แม่เอาขุมาทางน้องเบิ้ลดิ หน่อยสิเก็บ
ป๊าด เก็บเห็ดซะมาเก็บม่วนแท้
ม่วน
ม่วน ม่วน ม่วน น้องเบิ้ล บ่ได้ยากเขี่ยเลยเนาะ ธรรมดาเฮามาหาเห็ดก่อ เฮาต้องหาเขี่ยพี่น้องเอ้ย คันหมู่หาก่อน นี่นี่ เอ้า ป๊าดเด้ <laughs> เต็มคุน้องเบิ้ลเลยพี่น้อง หมู่เดียว เดี๋ยวหาอีกจักหน่อยเนาะ หาเขี่ยได้ปะนี่ เดี๋ยวเราจะไปเอาเสียมมาก่อน เอาถิ่มเสียมเหม็นอยู่พุ ผู้ใดพี่ๆ ดอกพี่ยังยังอยู่ นี่มาเนี่ยกว่าเบิดละยังยังอยู่ พี่ๆ
ไว้ข้างไหนที่จะไถเหมือนเลย
เด่นสองดอกเลย
สองดอก
นี่ เอาเร็ว
นี่อีแม่เห็นแต่สองดอกบ่แม่
บักหลาเห็นใส่สาม
นั่นเด้
ใส่ <laughs> อ๋อ อีแม่บ่เห็น เอาเข้าไปเก็บ
เดี๋ยวจะเอาแชมป์ก่อนบอก
เอาเลย ดอกใดก็ได้ อีแม่เฒ่าแล้วบ่เห็นหู เก็บเอาเร็ว เอารีบเก็บ หึ
ได้สองสามสี่ดอก
สามสี่ดอกพุ้น โอ้ เก่งแท้ เอาใส่ เบิดแล้วบ่ เดี๋ยวเขี่ยหาบัดนี้
มันก็มี มันก็หาใหม่
ลูกละหาไม้เขี่ย เขี่ยเบิ่งก่อน นี่ นี่ เขี่ยปีนขึ้นมาแล้ว
ใครเนี่ยกับกันเนี่ยกับปีบ่ ใครเนี่ยกับเวทแห้งบ่
เท่านี้มีแต่ดอกน้อย งามๆ จ้า ปูดอกหนึ่งลูก นั่นในตีนน่ะ เก็บมา
ตีน
โอ้ย ใส่ก็บ่ถืกคุ โอ้ ได้ดอกนั้นแดงๆ
แดงๆ จิ๋วๆ นี่
แดงๆ จิ๋วๆ จิ๋วๆ ก็เอา
พอดีคำ
พอดีคำ
ขอแค่หูเมีย
ดอกแบบนี้พอดีแซ่บ
ดอกนั้นก็แซ่บเบิดบ่แม่
ผู้ใดดอกนะบักหละ เตะมัน มันเหี่ย
ไปเหี่ยวก็เอาไป เอากับเหยียบนั่นเอง
เก็บไว้ไหมเนี่ย อันนี้เนี่ย มันสิขวำเลย
แล้ว ไปเดี๋ยว
ผู้ <laughs> นั่งเก็บแบบพระเอก
นั่งเก็บแบบพระเอก ยังว่าเขานั่งเก็บแบบพระเอก รอเจ้าแดด
หมุนมัน
จ้ะ
เดี๋ยวอย่าถิ่มไปติล่ะ มันมีเห็ดอยู่ข้างคอนนะก็ได้ เดี๋ยวกองนั้นก่อน โอ้ มีปวกนำ
หม่องกรรมการที่มีแต่ปวก
พุ้นกอง เดี๋ยวเอาคุมาใส่
เอาไปเอาเด้อ
เต็มคุ
สบายดีพี่น้อง สบายดีป้าลุง
สิพาน้องเบิ้ลกลับแล้ววันนี้พี่น้องเอ้ย ผลงานของเราในวันนี้ <laughs> เต็มคุพอดีพี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปนี้เราก็จะได้จบส่ำนี้เนาะพี่น้อง ติดตามกันใหม่ในคลิปต่อไป ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆ เด้อพี่น้อง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องสาวหล้า บ้านนานำเด้อพี่น้อง พี่น้องอยู่ดีมีแฮงเบิดสุหม่องสุบ่อน โชคหมานร่ำรวยพี่น้อง สบายดี สบายดี